อย่าดูถูกใครครับ มึงคิดว่ากูกลัวเหรอกกตเนี่ย หัวข้อวันนี้นะกูหวดกกตโดยตรงเลยนะ คนโง่มันชอบใช้อำนาจไง เขาให้อำนาจไปนะเพื่อสร้างความสงบสุขในสังคมนะ ให้อำนาจไปเพื่อให้สังคมดีขึ้น แต่มึงเห็นไหมว่ามันใช้อำนาจนี่แหละแม่งบ้านเมืองวุ่นวายทุกทีนะ คนโง่อยากได้การยอมรับ เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือก็พยายามจะสร้างการยอมรับด้วยอำนาจครับ แต่คนที่มีสมองนะเขาจะไม่ใช้อำนาจครับ เขาจะใช้สมองสร้างในเรื่องสร้างสรรค์นะครับ ก็มึงกลัวกันมันไงมึงกลัวแต่กูไม่กลัวไง มึงกลัวกกตแต่กูไม่กลัวไง ถ้ากูกลัวไม่ได้เป็นสสถึงขนาดกูไม่กล้าปฏิเสธกฎหมายระยำนี่นะกูเป็นสสไปเพื่ออะไรครับ ในเมื่ออำนาจเป็นของประชาชน วันหนึ่งผมจะต้องไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ กฎหมายส้นตีนเหล่านี้ผมจะยกเลิกให้หมด แต่วันนี้มึงเห็นไหมกฎหมายหลายอย่างมันไม่ได้สร้างความสงบสุขมันสร้างความวุ่นวายกฎหมายเหล่านี้ต้อง กำจัดทิ้งมันคือขยะ เลิกทันทีนะ ที่จะยอมให้คนมีอำนาจโง่ๆมาปกครองอ่ะ กูยอมโดนใบแดง กูยอมโดนใบแดง แต่ถ้ามันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกูยอมโดนใบแดงก็ได้ รอบที่แล้วมึงโกงคะแนนกูอ่ะ ทำไมกูจะต้องเคารพมึงด้วยล่ะ ผมจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะเว้ย ผมยอมหักแต่จะไม่ยอมงอ พวกคุณต้องอยู่ข้างผมนี่ถ้าประชาชนอยู่ข้างผมมันจะกล้ากับผมไหมล่ะ นี่คุณกำลังจะบอกผมก้มหัวให้กกตเหรอกูทำอะไรผิดอ่ะ กูซื้อเสียงเหรอ กูโกงการเลือกตั้งเหรอ กูแค่ปฏิเสธกติกาที่ไม่ยุติธรรม ผมบอกเลยผมจะทำให้พวกคุณแข็งแรงนะผมไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ ใช่หนองน้ำที่ไหนจะไหลไปหาควาย ถูกต้องแล้วครับ วันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงประเทศส้นตีนนี้นะ คุณจะก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรมเพื่ออะไรกัน กูทำอะไรผิดวะเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ กูแค่ทำให้คนไทยแข็งแรงเนี่ยกูผิดแล้วกูโดนใบแดงเพราะการที่กูจะทำให้คนไทยฉลาดขึ้นทำให้คนไทยแข็งแรงขึ้นแล้วกูโดนใบแดงเนี่ยนะ กูจะชวนคนไทยไปเผาแม่งให้หมดเลยอย่าไปมีแม่งเลยถ้ามีแล้วประเทศมันไม่เจริญขึ้นน่ะถ้ามีแล้วประเทศแย่ลงคนไทยโง่ลงจะมีไปทำไม ผมยังงงเลยกูนั่งหาเสียงอยู่บ้านกูโดนใบแดงเนี่ยนะ ไอ้คนที่ควรจะโดนใบแดงเนี่ยมันตั้งเวทีกันนั่นไหนพวกนั้นมันเอาไอ้เหี้ยอดีต คนที่แม่งเคยทรยศประชาชนมาหาเสียงหลอกประชาชนอยู่ไอ้พวกนี้ควรจะโดนใบแดง ไอ้คนที่หลอกคนไทยไปติดคุกหลอกคนไทยไปตายเนี่ยไอ้พวกนี้ควรจะโดนใบแดงไม่ใช่กู มาเลยนะกูท้าเลยกกต มึงจะให้ใบแดงกูข้อหาอะไรวะเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเนี่ย กลัวมันทำไม กูแค้นมึงกันรอบไปแล้วนี่มึงโกงคะแนนกูนี่ไงวันนี้กูจะชนกับมึงอ่ะ กูยอมโดนใบแดงแต่กูจะไม่ยอมก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรม ประเทศนี้ต้องกล้าพูดความจริงครับ ตลกชิบหายพูดความจริงผิดกฎหมายประเทศนี้มึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้คนที่ควรจะผิดกฎหมายคือพวกที่โกหก ปิ้นป้อนตบัดสัตว์พวกนี้ต่างหากที่ควรจะติดคุกไม่ใช่กู กูพูดความจริงแล้วกูผิดมันจะเป็นไปได้ไงวะ เออคุณชอบเหรอวะพูดความจริงแล้วผิดกฎหมายเนี่ย ไอ้คนโกหกลอยหน้าลอยตาแม่งมีจะ ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองขึ้น มึงชอบกันแบบนี้จริงว่าสังคมดัดจริตแบบนี้ คุณอยากให้เห็นประเทศนี้เป็นประเทศพัฒนาแล้วหรือเปล่า ประเทศนี้เป็นประเทศกำลังพัฒนาแต่ผมยังเด็กๆจนวันนี้กูแม่งจะแซยิดอยู่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่เลย หมิ่นประมาทนะหมิ่นประมาทไม่ต้องเป็นเรื่องที่พูดความไม่จริงนะครับพูดความจริงมันผิดกฎหมิ่นประมาทได้ไงวะ สู้ไม่สู้ คุณเห็นไหมไอ้กระล่อนปิ้นป้อนอยู่บนเวทีที่ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงไอ้พวกเฮียมันหลอกพี่น้องไปติดคุกกี่คนแล้ว พวกแม่งสู้แล้วรวยทั้งนั้นน่ะ เออ นะ มีรถแห่ยังถ้ากูจะมีรถแห่ถ้ามึงเอารถแห่ที่บ้านมึงไปวิ่งแห่กูน่ะกูมีรถแห่แต่กูจะไม่ลงทุนรถแห่ กูบอกแล้ววันนี้นะ ถ้าอยากเห็นผมในสภาประชาชนต้องช่วยกันแล้ว วันนี้มันมีพรรคการเมืองมากมายที่ลงทุนไปหลอกเอาคะแนนจากประชาชนแต่วันนี้ผมไม่ลงทุน แต่ผมบอกประชาชนว่าอยากเห็นผมในสภาก็ต้องลงทุนกันเอง เห็นไหมว่ากลยุทธ์ผมทำทุกอย่างตรงข้ามกับไอ้พรรคการเมือง เหล่านั้นนะไอ้พรรคเหล่านั้นมันเป็นรัฐบาลกันมาแล้วกี่รอบประเทศมันดีขึ้นไหม ไอ้ที่กำลังเห่าหอนอยู่บนเวทีเนี่ย พวกมันเป็นรัฐบาลมาแล้วทั้งนั้นนะ ไอ้พวกนี้ด้วยนะที่แม่งเคยยืนอยู่ข้างเดียวกับคุมฝูงชนที่มันยิงแก๊สน้ำตาใส่คุณจำว่าได้หรือเปล่า คุณยังไม่เข็ดกันอีกเหรอ คุณยังจะเชื่อพวกมันอีกเหรอ แต่มาร์คพิทบูลไม่เคยทำร้ายประชาชนน่ะ คุณว่าใครคำพูดใครมันน่าเชื่อถือกว่า ไอ้สันดานพวกนั้นแม่งเป็นรัฐบาลมาแล้วกี่รอบบางคนเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเกือบทุกกระทรวงนะ มันมีผลงานส้นตีนอะไรมั่ง คุณยังจะเลือกพวกมันอีกเหรอ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่ผมส่งปาร์ตี้ลิสต์ห้าคนมันน้อยไปซะด้วย เผลอๆถ้าผมทำสำเร็จในระยะเวลาอีกหนึ่งเดือนเนี่ย คะแนนกูมาห้าล้านคะแนนก็มานี่แม่งกูมีส่งปาร์ตี้ลิสต์แค่ห้าคนนี่ไม่พอแล้วนะ เออ คุณเห็นไหมว่าผมสามารถทำให้วันนี้สิ่งรถบรรทุกเขาไม่กลัวตำรวจ คนขับมอไซค์ไม่กลัวตำรวจคนรถขับรถขนผักเขาไม่กลัวตำรวจตำรวจรีดไถก็ไม่ได้แล้วนะ ฝีมือใครอ่ะ มันก็เกิดจากมาร์คพิทบูลไม่ใช่เหรอ วันนี้คุณเห็นไหมว่าคนขับรถกระบะก็ไม่ได้กลัวตำรวจเหมือนในอดีตนะ เดี๋ยวนี้ตำรวจมันกล้าเดินวนรอบรถไหมล่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตำรวจเรียกเนี่ยมันไม่กล้าเดินวนรอบรถยัดข้อหานั่นคือความผิด วันนี้ห้าร้อยกว่าคนเนี่ยทำไมกดไลค์แค่ร้อยหกสิบสี่เนี่ยมันเป็นยังไงนิ้วมันกดหรือไง มันเป็นยังไงไม่ชอบออกไปถ้าชอบต้องกดไลค์ เพราะไลค์แปลว่าชอบ เออ เจ๋งไหม วันนี้ผมจะไม่ต้องคัดสรรคนละ เออไอพวก ไอ โอ ช่างมันจะได้รู้ว่าเนี่ยไอพวกที่ไม่กดไลค์นี่คือ ไอ โอ ใช่ไหม เออ วันนี้นะ เมื่อเช้าทางพรรคก็โทรมาเตือนผม บอกมาร์คเขาขึ้นป้ายนะมันป้ายมันผิด แล้วจะให้ผมทำไงพี่ผมไม่ได้ขึ้นนะ ประชาชนก็ขึ้นป้ายผมนะ กกตนะครับ มันจะมารังแกเราเหรอครับ เราไม่ได้สู้แบบ คุณไม่ควรมาจับผิดพรรคเล็กๆหรอกครับ พรรคเล็กๆมันไม่มีเงินไงมันถึงจะไม่ต้องขอให้ประชาชนช่วยครับ เออ ใช่ไหม ดังนั้นประชาชนก็ทำให้กับบุญหัวแล้วจะไปบังคับประชาชนว่าจะต้องใส่ชื่อจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามกฎหมายประชาชนก็ไม่มีเวลามานั่งศึกษากฎหมายปัญญาอ่อนพวกนี้หรอกครับ วันนี้แค่ประชาชนทำป้ายกูก็บุญหัวแล้วเนี่ย ถ้ากูเป็นเรื่องมากอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวแม่งก็ไม่ทำให้กูก็ซวยอีก เออ ใช่ไหม ผมรู้วันนี้ใจผมทำยังไงครับเงินก็ไม่มีทุนก็ไม่มี ก็ทำได้ก็คือไลฟ์แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากประชาชนให้เขาช่วยหาเสียงให้ผมหน่อย เขาช่วยกับบุญหัวแล้วนะผมไม่บังคับก็หรอกแต่ถ้าใครทำให้ถูกกฎหมายมันก็ดี นะครับเพราะว่าเดี๋ยวแม่งหาเป็นข้ออ้างกันผมยังไม่ลงทุนสักบาทเลย พรรคก็ยังไม่ลงทุนสักสลึงเลยที่ที่ชาวบ้านเขาทำให้เราเนี่ย เขาทำให้เราก็บุญหัวนะจะไปบังคับเขาอีกเหรอ ทำไมเราจะต้องก้มหัวกับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้วะ ถ้ามึงจะจับผิดไปจับผิดพรรคใหญ่นั่นพรรคกูอย่างเก่งก็ได้สสสองสามคนนั่นแหละ และที่มันกูไม่ได้ซื้อเสียง กูไม่ได้โกงใครเลย มึงจะมานั่งให้ใบแดงกูเรื่องอะไรกูไม่เข้าใจนะ ถ้าผมโดนใบแดงเนี่ยพวกคุณจะโกรธไหม เออ ผมถามไปนี้ประชาชนจะโกรธแค้นไหมถ้าอยู่ดีมาร์คแม่งโดนใบแดงเฉยเลยเว้ย คนที่เลือกผมที่สนับสนุนผมคุณจะโกรธแค้นไหม ถ้าคุณเห็นบ้านกกตเนี่ยคุณอยากจะเข้าไปเผาไหม ระวังให้ดีนะไอ้พวกที่ชอบใช้อำนาจในทางโง่ๆ เออ คุณจะยอมให้อำนาจพวกนี้ครับผมบอกเลยหัวข้อนี่ไงคนโง่มันชอบใช้อำนาจเพราะมันอยากได้รับการยอมรับแต่คนฉลาดก็จะใช้สมอง มีกฎหมายหลายฉบับไม่ได้สร้างความเป็นธรรมในสังคมครับ มีกฎหมายหลายฉบับที่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายครับ ทั้งที่เจตนากฎหมายเพื่อให้สังคมสงบสุขใช่ไหมครับแต่คุณเห็นว่ามีกฎหมายไม่รู้กี่ฉบับ ที่แม่งเป็นเผด็จการเนี่ยแต่ประชาชนก็ยังยอมมันน่ะ วันนี้ผมจะมานำคุณสู้ไง